เฉยๆกับพวกนี้ได้ มาเร็วไปเร็วดราม่ามาเร็วไปเร็ว ผลงานสิยั่งยืน
ไม่ดู <laughs> เพราะจะดูคลิปสั้น
ไม่ดูอีก จะดู เดี๋ยวดาวไม่ดู ดูสั้น
จะดูคลิปสั้น
เหมือนที่คลิปเนี่ยภาษี700,000อะ บางทีเรื่องของ IQ อะหรือความคิดเนี่ยมุมมองมันสอนกันไม่ได้จริงๆนะ บอกสื่อสารอีกอย่างไปคิดอีกอย่างนึง จะบ้า
แต่จริงๆมันก็ถูกนะ เราเสียภาษีเยอะแต่ว่าการเป็นอยู่ของคนน่ะ
เขาไม่เข้าใจเขาก็คิดอีกแบบนึง คิดว่ามีรายได้เยอะ แล้วจ่ายภาษีแค่นี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่บ่นหรอก นี่ไม่ได้บ่นค่ะนี่กำลังพูดให้กำลังใจเป็น inspiration ว่า วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีเงินรายรับน้อย พูดเป็นแรงบันดาลใจว่า บางทีคนที่มีรายรับเยอะก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันอย่างเราเนี่ยเราเสียเดือนหนึ่งแค่เรื่องนี้เรื่องภาษีรายจ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่คือสิ่งที่จะสื่อ ปวดหัว
แต่ว่าออกไปนู่น
เอาไปนู่น
อยากใช้มีมตาฟัง
<laughs> ฟัง ฟัง ฟังก่อน มีม
แต่ถ้าละครออนอะมันจะมีมีมเยอะปะ
เยอะ เยอะมากด้วย
เลือกใช้เอาตามไอ้นี่ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ฟ้าพูดคำว่ามันพูดในนี้ไม่ได้แล้วก็จะตกใจ <laughs> พนักงานจะตกใจกูบอกให้มึงกลับไง
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนพี่จุ๋ยวัทยาเลยอะเดินมายกต่ำมา
เหมือนไปนี่กันมา
พี่เหยียบเก้าอี้มานั่งก่อน
เหมือนไอ้นี่ปะ เหมือนไปทำพิธีกันเสร็จมาแล้วก็มานั่งกินโต๊ะจีน
ทัวร์ธรรมะ เราเหมือนทัวร์ธรรมะเลยค่ะ
แล้วทำไมทางร้านมีแค่เรา
อุ้ยมีสั่งกินอร่อย
ช่ำ
ฉ่ำอร่อย
อุ้ยทำไมมียำด้วยอ่ะ
รสชาติดีมีความสุขแน่ขอจานเพิ่มก่อน
เอาเลย ทุกคนพี่ฟ้าฝากหน่อยแล้วกันนะคะไหนๆพี่ฟ้าไลฟ์แล้วเนี่ย พี่ฟ้าฝากทีนะสำหรับใครที่อยากจะไปคอนเสิร์ต Cambodia นะ
กินแล้วพี่จะมีความสุข อร่อย
อร่อย
พี่ฟ้าเดินทางพรุ่งนี้ไปพร้อมกันก็ได้ คอนเสิร์ตวันที่2นะคะฝากด้วยเพราะว่าบัตรเนี่ยมี 15,000 1,000 อะไรมีเหมือนเดิม แล้วก็
น่าอีสนะ
เขาเรียกอะไรอะสิทธิพิเศษได้เหมือนเดิม
อยากได้น้ำแข็งเหมือนกันนะพี่
พี่น้องกันทำไมคุยไม่เหมือนกันไม่ปกติมันก็มีหลายปัจจัยอะปัจจัยหนึ่งเลยก็คือบางทีตอนนี้ไม่ใช่ไม่ปกติไม่ปกติกับทุกคนอะไม่
พี่เอาน้ำแข็งวะ พี่จ๋า เอาน้ำแข็งสัก สองแก้วได้ไหมครับ
ใช่แค่กับคนที่คุณคิดอย่างเดียวมันไม่ปกติกับทุกคนอะสภาพอารมณ์ตอนนี้นะ มันยังงงๆอยู่ จัดเรียงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองไม่ถูกเหมือนกันเลยนะตอนนี้พูดตรงๆ แต่อย่าโยงอ่ะเป็นดีที่สุดอย่าคิดแทนอย่านู่นนี่นั่นดีที่สุด
อย่าคิดแทนจ้า
หยุดฟัง
ฟัง
พี่ฟัง
ฟังกูก่อนเนาะ
<laughs>
ฟังก่อน อารมณ์สวิงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่หวีนะถ้าเป็นเยป้าถ้าพี่หวีเป็นเยป้าแล้วเยนั่นด่าอย่างเงี้ยไม่ฟังอ่ะ
จะเป็นประจำเดือนด้วยพูดตรง
อืม
ถ้าไปดูว่ากูทิมซะเนาะ
ๆช่วงเนี้ย
<laughs> กูทิ้งเลยจ้ะไม่ต้องเอาคืน
ไม่ต้องได้ของไม่ต้องคืนกลัวไปขาย
ไม่ปกติกับใครทั้งนั้น อย่ามายุ่งกับกู กูไม่ทิ้งปะ อย่ามายุ่งกับกู ออกไป อย่าเข้ามา
บอกให้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวโดนบล็อกนะ
อย่าเข้ามา ปวดหัว
ไอจีไอจี
เฮียหามี ความรุนแรง
ดุเป็นพิเศษ มันสวิงจะเป็นประจำเดือนด้วย
เอาน้ำเปล่าหรืออะไรพี่
ไม่รู้มันงงอ่ะมันงงหลายอย่างหลายเหตุการณ์ในหนึ่งวัน 108 พันเรื่องราวเข้าใจไหมทุกคน
หรือโค้ก ขอน้ำเปล่าสักขวดไหม หนึ่งวันพันเรื่องราว
หนึ่งวันพันเรื่องราว งง ข้าพเจ้าเชื่อว่า 5,000 กว่าคนในนี้งง อย่าลืมนะคะว่า คอนเสิร์ตที่ Cambodia นะทักไลน์แอดมิดแกนไม่ได้เลยแต่จริงๆพี่ฟ้าว่าไป
วันนี้
standby ที่ Cambodia พร้อมกันก็ได้พรุ่งนี้แล้ววันที่2ก็ซื้อบัตรหน้างาน ซื้อบัตรหน้างานได้สำหรับใครที่ซื้อออนไลน์แบบไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อไปพร้อมกันพรุ่งนี้แล้วก็ไปซื้อหน้างานเอาอยากให้ไปเยอะๆมีเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องด้วย
คืออะไรอ่ะ
หม่าหม
อะไร
ี
เนี่ย
สไมลี่แฟนคลับน้องก็อยากจะไป
ข้าวผัด
เขาจัดวันเกิดให้ล่วงหน้าให้นะคะสำหรับ คอนเสิร์ต Cambodia จะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดชาลอตด้วยนะคะ
ข้าวมันวิ่งไปหน่อย
ไปให้กำลังใจ
ไม่ชอบ
กันเยอะๆแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเยอะๆ
พี่คิดเมนู
นะคะ ทราบเหมือนฟิลิปปินส์ไหมต้องรอดูค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ต้องรอดูครับ
ฮัลโหลจ้ะ
โมจิเป็นไง
เออเป็นเออเดี๋ยวพี่ใส่ตู้ข้างตึกเลยพี่อยู่ที่ไหนคะ
เป็นไง
เปรี้ยว
ตอนนี้
สุดๆไม่เขา
อันนี้ปรุงเองปะ
มันมีเคาน์เตอร์อะค่ะที่มันจะมีพนักงานยืนอยู่เห็นไหมคะ
อืม เปรี้ยวไป
ข้างใน
Cambodia กลุ่มปิดขึ้นราคาแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง ทุกคนจริงๆ Cambodia มาเดินทางไปง่ายมากเลยนะคือ
ใช่ครับพี่เข้าไปในตึกแล้วเบอร์ฝากเขาไว้ได้เลยครับ
1 ชั่วโมงถึงแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
Cambodia หรือกัมพูชาเราเนี่ย 1 ชั่วโมงเอง
หรือใครชิลก็นั่งรถไปได้นะข้ามชายแดนเอา
ครับ อยู่ที่ไหนคือพี่อยู่คอนโดไหน
นั่งรถไป แนะนำนั่งเครื่องชั่วโมงเดียว แต่อยากขับรถเล่นกันก็แล้วแต่เราสะดวก
อ๋อใช่ครับใช่ โอเคครับ
แต่อยากให้ไป อยากเจอ
โอเคครับเดี๋ยวเก็บที่หนึ่งนะ ฮะ
Love you too guys
ขนมโอนเนาะ
ค่าตั๋วเท่าไหร่อ่ะแพงปะ
อืมไม่น่าแพง
ไม่แพงหรอก
ธนาคารอะไรจ๊ะ
มั้ง ได้เสื้อได้ photobook ได้นู่นนี่นั่นเยอะอยู่
ขอบคุณนะจ๊ะ
10,000สำหรับ VIP ได้ดู run through ด้วย run through VIP แล้วก็บัตรมีตั้งแต่ไล่ไปถึงคนงบเยอะจนถึงคนงบน้อย 1,000 ก็มีนะฮะ
อ้าว
อยากให้พี่ฟ้าเอาไมค์ไปให้ไปใช้ที่แฟนคลับ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
เรื่องไมค์อ่ะมันหลายอย่างทุกคน มันจะต้องใช้ไมค์ของทีมงานอ่ะเพราะว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมามันเหมือนแบบ
พี่หนึ่ง หนูฝากโอนตังค์ให้หน่อยได้ไหมของหนูมันเข้าไม่ได้
คน control อ่ะเขาจะถนัดอะไรที่เป็นของเขามากกว่า
เลข
กสิกรนะครับ
แต่ว่าไมค์ที่เขาใช้ก็เป็นเหมือนไมค์ส่วนตัวพี่ฟ้านะ เพราะว่าเหมือนเขาแยกให้พี่ฟ้าคนเดียวเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ได้ไปใช้ที่ไหน
ครับกสิกรใช่ไหม
ส่วนไมค์ที่ ยังอยู่ยังเก็บไว้อยู่อาจจะมาใช้ในคอนเสิร์ตในไทยอะไรเงี้ย
สักครู่นะเดี๋ยวพี่มันกำลังโหลดอยู่
เวลาเตรียมตัวมันน้อยทุกคน
เลขครับ
อะไรที่มันสามารถ save เรื่องของความผิดพลาดก็ต้องตามเขา
140 ครับ 372
อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทำไงดีคะ
977 7977
ก็เปลี่ยนเลยจ้ะเปลี่ยนเลย
เท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนเรื่องอะไรอ่ะ หมายถึงว่าเปลี่ยนเรื่องอะไร
อ้าวหนูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Take care of yourself. Yeah. You too.
แป๊บนึงนะครับ
You too.
ใช่
For the fan, I know you love me, and don't forget love yourself, okay?
103 บาทนะครับ โอเคครับ
Don't forget
สุวัฒน์คนงาม
love yourself.
สุวัฒน์นะครับฮัลโหล
Smile for yourself.
ใช่
Laugh for <laughs> yourself. Because I hope you guys enjoy and happiness for your life.
ใช่ 103 บาทครับ
Don't sad. Don't think too much.
พี่ฟ้าเดี๋ยวหนูเอาที่พี่ฟ้าให้
What?
มีเศษร้อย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 หนึ่งปะ103
What?
บาท
พูดกับใคร
ร้อยหนึ่ง
พูดกับใครว่ามีเศษไหม พี่มีเศษ1,000อ่ะ ได้ไหม
ได้เอาไม่ทอน
<laughs> เอาเท่าไหร่นะ100
อุ้ย
ร้อยเดียว
3 บาทให้เหรอ พี่บอกว่ากูไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
งานศพ พ่อ
พี่เต๋า
พี่เต๋า เริ่มวันนี้วันแรกเหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวาน วันนี้คืนสอง
วันที่สี่เผา
เหรอ เป็นอะไรอ่ะ
ส่วน7 คืนปะ
พ่อพี่
7 คืนเหรอ
เป็นอะไร7 คืนเลยเหรอ เป็นอะไรเหรอหมายถึงว่าท่านเป็นอะไรเสีย
พ่อเป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วก็มาเจอมะเร็ง
มะเร็งอีกแล้ว
อืม
ฉันควรเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้